สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูผัดหน่อเหรียงสามรสค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ รสชาติอร่อย ไม่รอช้าเข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหน่อเหรียงนะคะ แล้วก็กุ้งสดตามชอบ พริกชี้ฟ้าแห้งแช่น้ำให้นุ่ม หอมแดง กระเทียม เกลือ น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา แล้วก็น้ำมะขามเปียก มาโขลกในส่วนของพริกหอมแดงกระเทียมแม่ลุงใช้พริกชี้ฟ้าแห้งเนี่ยประมาณ 5 เม็ด แช่น้ำให้นุ่มซะก่อน หอมแดง 2 หัว แล้วก็กระเทียมจีนประมาณ 4-5 กลีบ นำพริกที่เราโขลกไว้เมื่อกี้เอามาผัดให้หอมดีเลย จากนี้ก็มาปรุงรสชาติใส่เป็นน้ำตาลมะพร้าวลงไป ใครมีน้ำตาลตัวไหนก็ใช้เป็นตัวนั้นได้เลยนะคะ น้ำมะขาม ปรุงรสชาติให้ออก3รส ใครชอบรสไหนก็ปรับรสชาติได้ตามชอบเลยนะคะ น้ำปลาแล้วก็เกลือค่ะ คนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน หวานได้แล้วค่ะ ขอเพิ่มเติมเป็นน้ำมะขามแล้วก็เกลือลงไปอีกนิดนึง คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ก็ปรับรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วแม่ลุงก็จะใส่เป็นหน่อเหลียงลงไปเลยค่ะ ที่แม่ลุงใส่หน่อเหลียงลงไปก่อน ก็เพราะว่ากุ้งของแม่ลุงเนี่ยตัวเล็กนะคะ สุกง่ายอยู่แล้วก็เลยใส่เป็นทีหลัง ผัดหน่อเหลียงให้สุกประมาณนึงซะก่อน แล้วค่อยใส่เป็นกุ้งลงไปค่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลย ผัดกุ้งให้สุกดีเลยค่ะ เป็นการผัดหน่อเหรียงที่สีสันสวยงามมากๆเลยนะคะ น่ากินสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดหน่อเหรียงสามรสนะคะ สีสันน่าทานมากๆ เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดีค่ะ รสชาตินี่อร่อยมากๆ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ